สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีนะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลของวันที่ สิบเก้า กันก่อนนะครับสามัคคีสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากสูตรหนึ่งเก้าคัดได้เลยอยู่แค่สองตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็มาดูผลวันที่ สิบเก้า ก่อนนะครับ ไอ้ลาวสามัคคีนะครับผลออก แปด สี่ ห้า สอง แปด นะครับ ก็ถือว่าหลุดเนาะนะครับมันออกสลับกันนะครับระหว่างสามัคคีกับสามัคคี วี ไอ พี นะครับเลขเด่น ส่วนสามัคคี วี ไอ พี ออก สอง หก หก นะครับ เก้า สอง นะครับ ก็เลขเด่นสลับกัน แต่ตามมาชุดวินมันเข้าที่เลขสี่กับเลขแปดแต่มันไปอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ได้ตังค์เนาะเนี่ยสี่กับแปด มันไปอยู่ด้านหน้านะครับ ก็เลยหลุดไปนะครับเลขเด่นของผมหลุดนะครับหนึ่งกับเก้าไม่มีนะครับ ต่อที่สามัคคี วี ไอ พี นะครับ สามัคคี วี ไอ พี ผมออกสอง หก เก้า สองมันออกเก้ามา ตัวนี้เอาสี่ไปเก้ามาสี่ห้าอยู่ตรงนี้นะครับ ก็หลุดเหมือนกันนะครับไม่มีเลขสองไม่มีเลขเก้านะเลขเด่นมีสามกับสี่ สอง หกชุดวินมีนะครับแต่ว่าเหมือนกัน ไปอยู่ตำแหน่งหน้าทั้งคู่เลยนะครับวันนี้ มันเข้าไปขยับไปอยู่ด้านหน้าทั้งทั้งสองชุดเลยนะครับทั้งสามัคคีทั้งสามัคคี วี ไอ พี นะครับ มันไปเข้าด้านหลังเนาะนะครับ ก็จับไปสี่หก สามตัวก็สองสี่หกมันออกเบิ้ลสองหกหก ก็หลุดไปนะครับ ส่วน วี ไอ พี ออกห้าสองศูนย์หนึ่งห้านะครับก็หลุดไปนะครับ นี้ไม่มีเลยเนาะนะครับในชุดบินไม่ติดสักตัวเลย ครับก็ต้องกลับขอโทษด้วยนะครับสำหรับแนวทาง ลาวสามัคคี กับสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็ต้องกลับขอโทษด้วยนะครับ ครับมาตามมาต่อวันที่ ยี่สิบ เดือนสิบ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ลาวสามัคคีนะครับวันนี้ชุดวินผมให้ที่ หนึ่งเจ็ดแปดเก้าศูนย์ หนึ่งเจ็ดแปดเก้าศูนย์เน้นในที่เลขเจ็ดนะครับส่วนเลขเด่น ก็เน้นในที่เจ็ดก็เจาะเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์นะครับก็อย่าลืมเลขเด่นมาด้วยกันนะครับเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด ส่วนสามตัวก็สามเจ็ดเก้านะครับ กับต่อที่สามัคคี vip นะครับสามัคคี vip ชุดวินนะครับ สองสามแปดเก้าศูนย์นะครับตัวประกบได้ตัวเดียวกันเลยแปดเก้าศูนย์นะครับส่วนเลขเด่นนะครับได้สองกับสาม ก็เจาะให้ที่เลขสาม สามแปด สามเก้า สามศูนย์ใครชอบสองก็สองแปด สองเก้า สองศูนย์นะครับตัวนี้เหมือนกันนะครับ <coughs> เลขหนึ่งนะครับก็จะเป็นหนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์นะครับตัวที่ผมไม่ได้จับแต่ท่านจะจับทั้งหมดหกชุดก็ได้เนาะนะครับ ก็ต่อที่ สามัคคีเนาะนะครับก็เจาะให้สามชุดส่วนสามตัวนะครับผมจับให้ที่สองสามแปด <coughs> หรือใครจะจับไล่ก็ได้เนาะ สองสามแปด สองสามเก้า สองสามศูนย์ ตัวนี้เหมือนกัน สามเจ็ดแปด สามเจ็ดเก้า สามเจ็ดศูนย์นะครับเลขสามตัวนะครับ กลับไปกันต่อที่ลาว vip นะครับชุดวินนะครับได้เลขเจ็ดแปดสองสามสี่ เลขเด่นผมให้ที่เจ็ดกับแปดเน้นให้ที่เลขเจ็ดเนาะมามีเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่นะครับ ส่วนใครชอบเลขแปดก็แปดสอง แปดสามแล้วก็แปดสี่นะครับสามตัวให้ที่ศูนย์สามเจ็ด หรือว่าศูนย์เจ็ดสามก็ได้ ครับก็มีแค่นี้แนวทางนะครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับไปนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ ยี่สิบเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ